สวยยังฮ้องอยู่อึ่งก็ได้ อยู่ลอยอยู่คลองใต้ตาราง คลองไว้มีน้ำไว้อึ่งไข่ขยายพันธุ์ มันบ่อเพิ่นก็น้ำนี่แหละมันออกมาไข่ บ่อข้างเฮือน ทั้งกบทั้งอึ่งฮ้องในสวนนี่ อันนี้เซาฮ้อง ตื่นคนเซาฮ้องลอยน้ำง่องๆ ไข่ออกหลายแล้ว น้ำก็คงสิอยู่ได้หลายมื้อ พอมันสิฟักได้ ฟักแล้วมันก็เต้นเลาะในสวนนี่แหละ อยู่ริมนี่แหละ น้ำ หากินปลวกกินเปลือกแถวนี้แหละ ปลวกหลาย พุ้น ฮ้องข้างเฮือน มันคืนฝนตกมันคืนเลย จนเช้ามายังเซา <coughs>